นพเก้าแอร์แฟนคลับตัวยงมาเยือนถึงถิ่น PUMPKIN ทั้งที เราจึงจัดการ wrap รถให้นพเก้าซะเลยครับ ด้วยเครื่องเป่าลมร้อนไร้สาย รุ่นนี้เนี่ยให้ลมเร็วภายใน ห้า วินาทีเท่านั้นทำความร้อนได้สูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส แถมปรับได้ ห้า speed อีกต่างหาก ช่างสายสติ๊กเกอร์ wrap รถต้องมีติดรถไว้บอกเลย ไม่ผิดหวังครับ
ขอขอบคุณแบรนด์ PUMPKIN นะครับที่วันนี้มีการ wrap รถให้เป็นสติกเกอร์ของนพเก้าแอร์ลูกค้าทุกคนนะครับที่คนไหนที่ติดแอร์กับเราแล้วก็ล้างแอร์กับเรานะครับเห็นรถผมมีเบอร์โทร Facebook นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับนึกถึงเราฝากไว้ด้วยครับนพเก้าแอร์ครับ
วันนี้ได้ทดลองใช้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็รู้สึกว่าใช้ดีครับ ต้องมีติดหน้างานไว้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีติดหน้างานไว้ ในกรณีที่พื้นที่เราไปติดรถอยู่ริมถนน หรือว่าลานจอดรถไกลๆที่ไม่สามารถลากสายไฟได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยเราก็มีสิ่งนี้ไว้เพื่อจบงานเราได้ครับ
เครื่องเป่าลมร้อนตัวนี้มี ไอ ซี Chip System ช่วยให้อุปกรณ์สามารถรักษาอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ แถมหัวมาให้ สาม แบบใช้งานได้อเนกประสงค์ และใครอยากติดตั้งแอร์ ซ่อมแอร์ ย้ายแอร์ ล้างแอร์ ติดต่อนพเก้าแอร์เซอร์วิสได้เลยครับ เบอร์โทร Facebook เราทิ้งไว้ให้แล้ว หรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ท้ายรถพี่เขาก็ได้เหมือนกัน ตัวเดียวพี่เขาก็ไปให้นะครับ อันนี้ถามแอดมินมาให้แล้ว ใครหาช่างแอร์ดีๆ งานเนี้ยบๆ บริการครบวงจร แอดมินแนะนำเลยครับ